สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับน้องคำอีในช่องน้องคำอีเชียงตุงอีกแล้วนะคะ อย่างที่ได้โพสต์ไว้เมื่อนานมาแล้วนะคะ ว่าจะทำคลิปตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิป คิว แอนด์ เอ ค่ะ เพราะว่าจะทำนานแล้วนะคะ แต่ว่าโทรศัพท์มันมีเครื่องเร็ว แล้วก็ต้องดูคำถามไปด้วย แล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยนะคะ รอโทรศัพท์แม่นะคะ เพราะว่าแม่ก็ไม่ได้อยู่บ้านสักวันนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปค่ะ แต่ก็รอมานานแล้วนะ รอมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะคะ ก็ไม่อยู่บ้านสักที ก็เลยต้องมาจดแบบนี้เอานะคะ โทรศัพท์มีเครื่องเร็วก็มีอุปสรรคเหมือนกันนะคะ <laughs> ค่ะ ก็มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะ ไม่กล้าถามแต่เปิดโอกาสแล้วถามเลย คิดอย่างไรกับ เอฟ ซี ที่ส่วนใหญ่เป็นหนุ่มๆที่ประเทศไทย บางคอมเมนต์ก็อาจจะมีหยอกๆบ้างนะคะ คำถาม ค่ะ ก็ดีใจนะคะที่คนไทยติดตามและชื่นชอบน้องนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ติดตามแล้วก็ชมคลิปเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ รัก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางเชียงตุงหรือว่า เอฟ ซี ทางประเทศไทย แล้วก็ที่อื่นๆนะคะ บางคอมเมนต์ก็อาจจะมีหยอกๆบ้างนะคะ หยอกๆเพื่อความสนุกความเฮฮาอะไรแบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ แต่ก็ดีใจนะคะที่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจ มาต่อกันที่คำถามที่สองนะคะ ไม่ถามดีกว่าแต่อยากขอให้น้องลงคลิปทุกวันได้ไหม อยากดูคลิปน้องคำอีทุกวันเลย ก็มีคำถามแบบนี้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ บอกว่าอยากให้ลงคลิปทุกวันนะคะ แล้วก็ไม่แต่ขอลงคลิปวันละคลิปได้ไหม เอ่ย น้องคำอีคน โอ้ น้องคำอีน่ารัก อะไรแบบนี้นะคะ คือว่าแบตโทรศัพท์น้องเสื่อมนะคะ บางคลิปก็มีไม่จบนะคะ ถ้าไปถ่ายคลิปก็จะได้หนึ่งครั้งหนึ่งคลิปอะไรแบบนี้เองนะคะ เพราะว่าแบตโทรศัพท์มันไม่ทนนะคะ ถ้ากลับมาก็ไม่ได้ตัดคลิป แล้วก็ไม่มีโน้ตบุ๊กมีคอมอะไรมาตัดคลิปนะคะ ถ่ายก็ใช้โทรศัพท์อันอันนี้ แล้วก็ตัดคลิปก็ใช้โทรศัพท์อันนี้เองนะคะ และอีกอย่างก็มีปัญหาทางเน็ตนิดนึงนะคะ ว่าไม่ได้ใช้ Wi-Fi ค่ะ ใช้เน็ตนะคะ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปทุกวันค่ะ และอีกอย่างเน็ตก็ค่อนข้างแพงนิดนึงนะคะ จะลงคลิปแต่ละคลิปก็หมดเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ประมาณ หนึ่งพัน จาร์ดนะคะ ค่ะ แต่ก็จะพยายามลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะคะ ไลฟ์สไตล์น้องคำอีเป็นแบบไหน ชอบผู้ชายแบบไหน มีสเปคหรือเปล่านะคะ ไลฟ์สไตล์น้องคำอีก็อ่านหนังสือนะคะ วันๆก็อยู่แต่บ้านแล้วก็อ่านหนังสือหรือว่าร้องเพลงอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะ นานๆทีจะได้ไปเที่ยว ยิ่งตอนที่ยิ่งตอนที่ไม่ทำ YouTube นี่ไม่ไม่ไปเที่ยวไหนเลยนะคะ ไปไปโรงเรียนกลับบ้านแล้วก็อยู่บ้านอ่านหนังสือ เสาร์อาทิตย์ก็อยู่บ้านอ่านหนังสือนะคะ ชอบผู้ชายแบบไหนมีสเปคหรือเปล่าอืมก็ไม่ได้ตั้งว่าต้องต้องเป็นผู้ชายแบบนี้เป็นผู้ชายแบบนี้อะไรแบบนี้นะคะ ไม่ได้ตั้งสเปคไว้ขนาดนั้นนะคะ ยังไงก็ได้ค่ะ ชอบคนขาวนิดๆนะคะ แต่ว่าตัวเองไม่ขาวค่ะ <laughs> ยังไงก็ได้ค่ะ ไม่ได้ตั้งสเปคไว้นะคะ ไปต่ออีกคำถามเลยค่ะ สวัสดีจ้าน้องคำอี ถ้าเกิดวันหนึ่งแต่งงานไปจะเลิกทำ YouTube ไหมครับฮันแน่น้องต้องตอบว่าเป็นเรื่องอนาคต หยอกหยอกจ้า ก็ใช่อยู่นะคะ เป็นเรื่องอนาคตถ้าเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังก่อนที่จะแต่งงานก็ไม่น่าจะเลิกนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ดังหรืออะไรก็น่าจะเลิกทำนะ ช่วงเวลานี้ก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ไปไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไปถึงได้นะคะ แล้วก็คำถามที่อะไรคำถามที่อะไรคะคำถามที่ห้านะคะ เรียนจบอยากทำงานอะไรจ๊ะนะคะ อยากทำงานเป็นแพทย์เป็นพยาบาลนะคะ แต่ก็ไม่ได้เรียนเก่งขนาดนั้นนะคะ ก็เอาเป็นงานที่เลี้ยงตัวเองแล้วก็เลี้ยงพ่อแม่ครอบครัวได้ละกันค่ะ ไปต่อค่ะ คุณมีความคิดอย่างไรกับ YouTube แล้วอยากให้ YouTube ทำอะไรให้บ้างนะคะ คุณมีความคิดอย่างไรกับ YouTube นะคะ ก็ YouTube ทำให้โลกเปิดกว้าง ทำให้ได้รู้ได้เห็นอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับโลกนะคะ แล้วก็ได้รับความรู้ความสนุก ความบันเทิง และเป็นเพื่อนแก้เหงาด้วยนะคะ ที่สำคัญ YouTube เป็นทางหารายได้ทางหนึ่งของหลายๆคนนะคะ แล้วคุณอยากให้ทาง YouTube ทำอะไรให้บ้าง ก็อยากให้ส่งพินมาเร็วๆหน่อยนะคะ ก็ไม่ใช่แค่น้องคำอีคนเดียวนะคะ ที่รอพินนาน บางคนรอเป็นหลายเดือนก็ยังไม่ส่งมานะคะ ค่ะก็อยากให้ส่งพินมาเร็วๆค่ะ น้องคำอีมีพี่น้องไหมครับ มีกี่คนน้องเป็นคนที่เท่าไหร่นะคะ ค่ะก็มีพี่น้องสองคนนะคะ มีพี่แล้วก็น้อง มีพี่คนหนึ่งแล้วก็น้องนะคะ น้องเป็นคนสุดท้ายค่ะ นี่นะคะก็เป็นคนนี้เลยค่ะ พี่สาวน้องคำอีนะคะ มีอยู่สองคนค่ะ อัลโหลน้องอายุเท่าไหร่มีแฟนยังคำถามเดียวนะ อายุเนี่ยมันจะบอกใน YouTube ไม่ได้นะคะ มันติดลิขสิทธิ์ค่ะ จะเปิดสร้างรายได้ไม่ได้นะคะ ค่ะ ถ้าใครอยากรู้ก็เข้าไปพูดคุยทักทายกับน้องคำอีได้ทางเฟซหรือหรือว่าเฟซนะคะ ก็ชื่อน้องคำอีเชียงตุงเหมือนกันเลยค่ะ เข้าไปพูดคุยทักทายกันเยอะๆนะคะ สวัสดีน้องคำอีที่เชียงตุงร้านขายรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์มีไหมครับ หรือว่าต้องไป ซื้อที่ไทย แล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็จะคล้ายๆกันเลยนะคะ รถ รถยนต์ในเชียงตุง ราคาประมาณเท่าไหร่ครับนะคะ ร้านขายมอเตอร์ไซค์มีนะคะ แต่ว่าร้านขายรถยนต์เนี่ยไม่มี ส่วนมากเขาจะไปซื้อมือสองจากท่าขี้เหล็กนะคะ แล้วก็ไปซื้อจากย่างกุ้งมันตะเลแล้วก็ตองกีอะไรประมาณนี้นะคะ ร้านขายรถยนต์ในเชียงตุงไม่มีค่ะ แล้วอีกคำถามหนึ่งรถยนต์ในเชียงตุงราคาประมาณเท่าไหร่ครับ ก็จะสั่งจากตองกีหรือว่าจะสั่งจากท่าขี้เหล็กนะคะ แล้วแต่สภาพค่ะ ราคาเริ่มต้นก็ประมาณ สิบ ล้านจาร์ดนะคะ แต่คนเชียงตุงส่วนมากจะซื้อ รถมือสองนะคะ สวัสดีครับน้องคำอีอยากรู้ความรู้สึกทำไมน้องคำอีถึงชอบสีเขียวเป็นพิเศษนะคะ ก็น่าจะเป็นความชอบส่วนตัวหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ใครก็น่าจะชอบ ก็มองสีเขียวแล้วมันก็รู้สึกดีขึ้นอะไรแบบนี้น่าจะเป็นความชอบส่วนตัวของแต่ละคนนะคะ บางคนก็ชอบสีชมพูชอบสีฟ้า หรือชอบสีเขียวสีแดงอะไรก็ว่าไปนะคะ คนหนึ่งคนก็จะชอบอะไรเป็นพิเศษแตกต่างกันไป อาจจะไม่พิเศษสำหรับคนอื่นแต่พิเศษสำหรับเราประมาณนี้นะคะ ไปคำถามต่อไปเลยค่ะ อยากให้พูดภาษาเชียงตุงสัก คลิปผลไม้หรืออะไรก็ได้อยาก ฟังถ้าไปเชียงตุงจะได้รู้จักคำถามนี้ก็จะคล้ายๆกันเลยนะคะ ก่อนเริ่มหรือจะจบคลิปควรสอนภาษาไทยคลิปละประโยคก็ดีนะ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนี้มากๆเลยนะคะค่ะก็จะนำไปใช้นะคะ ถ้าจะถามเขาว่าชื่ออะไรก็ถามว่า จือซั่งนะคะ จือซั่งคาประมาณนี้นะคะ สวัสดีครับ น้องคำอีอยากถามว่าถ้าสมมติน้องคำอีเลิกเกิด ที่เกิดไล่จะเลิกเกิดที่เมืองไหนและเพราะอะไรครับ ตัวเลือกคือเชียงใหม่ เชียงราย กรุงเทพ โตเกียว ญี่ปุ่น ลอนดอน อังกฤษ สวิตเซอร์แลนด์ เบอร์เบอร์ลิน เยอรมัน และสุดท้ายเชียงตุงนี่แหละครับ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับคำตอบนะครับ ค่ะก็จะเลือกเกิดเมืองที่เป็นเมืองธรรมชาติไม่วุ่นวายเรียบง่ายนะคะ เชียงตุงก็ได้เชียงใหม่ก็ได้นะคะ เพราะว่าชอบอะไรที่เรียบง่ายแล้วก็ธรรมชาตินะคะ เพราะว่าชอบใส่ชุดแบบเชียงตุงเชียงใหม่ ชอบภาษาเชียงตุงเชียงใหม่นะคะ ก็เลยจะเลือกเกิด ถ้าเลือกเกิดไล่ก็จะเลือกเกิดเชียงตุงกับเชียงใหม่ค่ะ เมืองไหนก็ได้นะคะสองเมืองนี้ มีประเพณีทุกเดือนเลยน่าสนใจทุกเดือนได้ยินน้องคำอี นับเดือนแรกคือเดือนพฤศจิกายน คนไทย น้อยคนที่จะรู้ว่าเดือนแรกคือเดือนพฤศจิกายนไม่ใช่เดือน มกราคมแล้วช่วงเดือนไหนน่าไปเที่ยวเชียงตุงสุดจ๊ะ เออชาวต่างชาติเขาก็จะชอบมาช่วงช่วงสงกรานต์แล้วก็หน้าหนาวนะคะ แต่ส่วนตัวน้องคำอีนี่คิดว่า ช่วงสงกรานต์เดือนเมษาน่ามาเที่ยวสุดนะคะ เพราะอะไร เพราะอะไร ก็จะมีประเพณีหลายๆอย่างแล้วก็ จะได้มาเล่นน้ำสงกรานต์ที่เชียงตุงด้วยแบบนี้นะคะ ก็มาเที่ยวเชียงตุงกันเยอะๆนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ น้องคำอีพูดภาษาไทยได้น่ารักมาก น้องเรียนภาษาไทยที่ไหนครับ ค่ะก็ไม่ได้เรียนภาษาไทยจากครูจาก โรงเรียนที่ไหนนะคะ คือดูทีวีฟังเพลงในทีวีนะคะ แล้วมันจะมีตัวหนังสือออกมาร้องเพลงไปด้วยแล้วก็ มันจะมีตรง หนังสือออกมาแล้วก็อ่านไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะคล้ายๆภาษา ภาษาของเชียงตุงนะคะ ก็เลยอ่านเป็นเขียนเป็นพูดเป็นนะคะ โรงเรียนเปิดยังครับ ค่ะก็โรงเรียนยังไม่เปิดนะคะ ปิดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ ที่เขาปิดช่วงหน้าร้อนสงกรานต์นะคะ ตั้งแต่นั้นมาก็มีโควิด แล้วก็ยังไม่ได้เปิดโรงเรียนเลยนะคะ ชอบคนไทยไหมครับ ประเทศไทยไหม ค่ะก็ชอบนะคะ ชอบตรงที่คนไทยจิตใจดีนะคะ ชอบตรงความสะอาดนะคะ แล้วก็แล้วก็ชอบที่ ของกินค่ะ ชอบการทำงานความว่องไวของไทยนะคะ ค่ะ สรุปก็คือชอบค่ะ อยากมาเที่ยวเมืองไทยไหมล่ะ อยากไปเที่ยวค่ะ แต่ยังไม่มีโอกาสได้ไปเลยนะคะ อยากไปเที่ยวทะเล อยากไปเดินห้าง อยากกินพิซซ่า อยากกิน เค เอฟ ซี นะคะ อยากไปเมืองไทยมากๆเลยค่ะ แต่ก็ต้องเก็บตังค์ก่อนแหละนะคะ เพราะตอนนี้ยังไม่มีเงินสักบาทเลยค่ะ <laughs> ค่ะ คำถามก็จะมีประมาณนี้นะคะ ประมาณ สิบ คำถามกว่าๆ ขอบคุณที่ถามเข้ามานะคะ ค่ะ ต่อไปอยากให้น้องคำอีทำคลิปอะไร ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องคำอีทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ